ครับกลับเข้าสู่ตอนที่ 3 นะครับกับ iBit Insight นะครับ เพราะว่าตอนที่แล้วนะครับเรามาตามดูกันว่ารายละเอียดของโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาทเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ใครทำอะไรยังไงกันบ้าง ตอนนี้เราจะไปตามดูกันต่อนะครับว่าเอ๊ะแล้วปัญหาอุปสรรคที่แท้จริง แล้วก็ผู้มีประสบการณ์ทางด้านการจัดการน้ำเนี่ยเขาว่ากันยังไงบ้างครับ
ครับ
ต้องไปถามพี่โก้กันต่อครับ
ก็ ตอนที่แล้วเราชี้เห็นแล้วว่าดูท่าทางอุปสรรคขวากหนามมันจะเยอะนะฮะแล้วก็ด้วยความที่ติดกระดุมเม็ดแรกผิดก็คือว่าไปประมูลเลยจะหาคนมาทำเลยเนี่ยแล้วก็ไปซอยแยกเป็น10โมดูลอะไรที่ว่าเนี่ย
ครับ อืม ครับ
โดยที่ไม่ได้คิดถึงเรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการการไม่ได้ลงไปทำพื้นที่ไม่เข้าใจเรื่องภูมิสังคมเนี่ยนะ
อืม ครับ
<coughs> แล้วก็ไม่ทำ EIA HIA ก่อนเนี่ย จะไปทำทีหลังเนี่ยหลังจากได้ผู้รับเหมาแล้วเนี่ยหลายคนก็คอมเมนต์ว่ามันคงยาก
ครับ
ทีนี้ผมอยากย้อนไปนิดเดียวเนี่ยคือผม อยากจะ บอกว่าโครงการทั้งหมดของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในมือของคุณปลอดประสบ
ครับ
กับ ระดับ มันสมองไม่กี่คนเท่านั้นเอง
อืม
นะเท่าที่เราเคยได้ยินชื่อบ่อยๆก็จะเป็นดร.ลอยนจิตรออะไรเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีทางด้านเทคนิคบางคนที่อยู่ ในการทำเข้าโครงทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าในเชิงของคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยแทบไม่มีบทบาทเลยแล้วก็กรรมการหลายๆคนนี่ลาออกหมดแล้วคือถอนตัว
อืมอืม
คือตอนที่ผมย้อนรอยไปตอนที่มันเกิดปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันก็มีกรรมการชุดใหญ่ใช่ไหมที่เรียกว่า
ครับ
กรรมการนโยบายน้ำและอุทกภัยแห่งชาติเนี่ยกนอชเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัย แล้วก็มีการจัดตั้งสำนักงานนโยบายและบริหารอะไรเนี่ยขึ้นมาแล้วก็แยกสายงานอะไรกันไปเนี่ย
ครับ
แล้ว ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคณะกรรมการอีกติ่งหนึ่งคือกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบบริหารจัดการน้ำทรัพยากรน้ำหรือกยน.
กยนครับ
กยน.เนี่ยเดิมคืออาจารย์วีรพงศ์เป็นประธาน
ครับ
ส่วนคณะกรรมการนโยบายน้ำและอุทกภัยกนอชเนี่ยเดิมก็เข้าใจว่าจะมีทางอาจารย์ปราโมทมีหลายคนเข้าไปอยู่ในตรงนี้ตอนนั้นช่วงชุลมุนน้ำท่วมน้ำอะไรแล้วก็เริ่มทะเลาะกันเรื่องการบริหารจัดการอะไรต่างๆก็เริ่มมีคนถอนตัวไปเรื่อยๆเลย
ครับ
งานทั้งหมดก็ดูเหมือนมาอยู่ในมือคุณปลอดกับอาจารย์รอยนอันนั้นเป็นการเผชิญเหตุซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
พอหลังจากพ้นช่วงนั้นแล้วก็เริ่มมาทำรายละเอียดของไอ้แผนใหญ่ที่จะป้องกันในอนาคตเนี่ย
ครับ
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าด้วยความที่บางคนเขามองว่าด้วยความที่มันมีเงื่อนเวลาที่มิถุนา
ครับ
ไอตัวพรบเงินกู้เนี่ยมันจะต้องกู้ ถ้ามันกู้ไม่ทัน expire
อืม
ยาหมดอายุ
หมดเวลา
เพราะนั้นยังไงต้องกู้ให้ทันมิถุนา รัฐบาลก็เลยต้องพยายามที่จะหาผู้รับเหมาก่อสร้าง
อืม
เนี่ยที่จะมาทำโครงการทั้ง10โมดูลเนี่ย
ครับ
ให้เสร็จให้ทัน
ครับ
แล้วก็จะได้กู้ให้ได้ให้ทันตาม
อืม
deadline ที่เดือนมิถุนา
ครับ
เพราะนั้นเงื่อนไขมันถึง ไปติดกระดุมเม็ดแรกผิด
อืมอืมอืม
ก็คือบอกว่าเฮ้ยทำไงวะที่จะได้ คนผู้รับเหมาเนี่ย
ครับ
มันก็เลยมุ่งหน้าไปสู่การหาผู้รับเหมา
อืมอืม
โดยลืมคิดถึงเรื่องของ การศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันกลับหัวกลับหาง
ครับ อืม
นะฮะพอมันกลับหัวกลับหางติดกระดุมเม็ดแรกผิดปุ๊บเนี่ยคราวนี้เริ่มโอละพ่อแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าเริ่มเดินต่อเดินต่อไปเรื่อยๆตามทางที่เขาทำเนี่ยมันเริ่มเห็นปัญหาแล้วว่าเฮ้ยมันจะไหวเหรอวะ แล้วจะยังไงกันเนี่ยนะฮะแล้วก็สมมุติต่อให้เดือนเมษาเนี่ยหา10โมดูลได้ว่าจะเป็นใคร แล้วจะสายสนกลในจะพวกเต็งหามจะได้หมดเลยไหมทั้ง10 โมดูลหรือเปล่า
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอืมครับ
จะสู้ราคากันมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดมันไม่ได้เจ้าใดเจ้าหนึ่งทั้ง10โมดูลกระจายกระจายไปยิ่งบริหารจัดการยากอีกใช่ไหม
อืมใช่ครับ
มันจะอังไง
อืม
มันจะโอละพ่อกันไปขนาดไหน
ครับ
ต่อให้ final แล้วว่าเลือกใคร มาถึงขั้นตอนการกู้เงินเนี่ย ปัญหาคือว่าคุณจะกู้ไง คุณกู้มาทั้งก้อน
ทีเดียว
แล้วคุณยังไม่ได้ศึกษาความเป็นไปได้เลยยังไม่ได้เริ่มสร้างเริ่มอะไรเลยเนี่ย
อาๆไม่รู้ว่าต้องใช้เท่าไรอะไรยังไง
แล้วทำไงอ่ะ
ครับ
คุณก็เสียดอกเบี้ยเหรอ
อืม
ซึ่งทางคุณกรณ์แกก็บอกว่าจะเสียดอกเบี้ยนี่สร้างความเสียหายให้
อืม
ประเทศชาตินะอยู่ๆกู้เงินมากองไว้แล้วเสียดอกเบี้ยก็ออกมาเปรยๆบอกไม่ไม่ไม่ตกลงกับผู้ให้กู้ไว้แล้วว่าจะทำเหมือน OD ก็คือเข้าใจ
อา
OD ใช่ไหมก็คือว่า ตั้งวงเงินที่จะกู้
ครับ
แต่ถ้ายังไม่กู้ก็ไม่คิดดอกเบี้ยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้คนที่จะให้กู้มันใจดีขนาดนั้นเชียวหรือ
อืม
แต่ว่าดูเหมือนรัฐบาลเขาบอกว่าเขามีทางออกในลักษณะนั้น
เขาดีลไว้แล้วอืม ครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ เราไม่รู้เลยว่ามันจะ สรุปในแต่ละ สมมุติเราจะแก่งเสือเต้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าชุมชนสะเอียบไม่ยอม
อืม
มูลนิธิต่อต้านสภาวะโลกร้อนไม่เอาด้วยสมาคมของคุณศรีสุวรรณจันยา
ครับ อาครับ
วิศวกรสถานเกิดคอมเมนต์ว่าเฮ้ยไม่ work แล้วเกิดมีม็อบมียื่นเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญกันอีก
ครับ
ทำไง
ยาวครับคราวนี้
ยาวเลยคราวนี้ โอละพ่อไปหมดแล้วดูยังไงเขาบอกมันขัด67มาตรา57วรรค2แง่แง่
อืมๆ
ในเกือบทุกโครงการเพราะว่า57วรรค2เนี่ยบอกว่าการวางแผนพัฒนา สังคมการเมืองวัฒนธรรมการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์การวางผังเมืองการกำหนดการใช้ประโยชน์ในที่ดินการออกกฎที่อาจมีผลกระทบ ส่วนได้ส่วนเสียสำคัญของประชาชนให้จัดให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนทั่วถึงก่อนดำเนินการ
อืม ก่อนดำเนินการ
แล้วก็ต้องไปทำ EIA HIA ผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะทั้งสุขภาพทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพราะนั้นมันต้องทำอ่ะตามรัฐธรรมนูญมันกำหนดอ่ะ
ครับผม อืม ครับ
มันจะไปเลี่ยงได้ยังไงอาจารย์ปราโมทบอกว่าถ้าคุณไม่ทำคุณติดคุกแหง เพราะก็ต้องมีคนไปยื่นเรื่อง
อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าไม่ได้ทำจริงจะไปสร้างได้ยังไง
อืมๆ
คุณมีทางเลือกไงก็คือคุณก็ต้องกลับไปทำก็ไม่รู้กี่ชาติจะจบ
ใช่ครับ
คุณจะไปมัดมือชกก็อย่างที่ผมว่าไม่มีใครเขายอมในชั่วโมงนี้แน่
อืมๆ
นะเอาแค่ชุมชนสะเอียบตรงแก่งเสือเต้นเนี่ยสู้กันมาร่วม10 ปีแล้วเนี่ยมันไม่มีทาง
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ final กันได้ แล้วกู้เงินให้ทันก็เรื่องหนึ่ง ต่อให้กู้ทันเอามากองไว้ไม่เสียดอกเบี้ยแล้วลงไปทำผู้ที่ได้รับเหมาแต่ละคนที่ได้ไปทำเนี่ย มันจะเผชิญวิบากกรรมสาหัสขนาดไหน
อืมอืม
แล้วคุณฟังดูแล้วคุณคิดว่าสุดท้ายแล้วเราจะเจออนุสาวรีย์
โฮปเวลคล้ายๆโฮปเวลใช่ไหมครับ
ไหมคุณว่างั้นไหม ผมว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าไม่กลับลำเนี่ยผมว่าอาจจะ ลำบาก
ครับมันจะมีผลต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะว่าถ้าขึ้นโครงไปแล้วเนี่ยผลกระทบอีกเยอะเลยครับพี่
ใช่ แล้วโครงการพวกนี้คุณนึกดูเอาง่ายๆ floodway หรือพื้นที่แก้มลิงเนี่ยมันกระทบชุมชนแง่ๆอยู่ๆจะกลายเป็นที่รับน้ำ
ครับ อืม ครับ
ไอ้ชุมชนที่จะเจอไอ้ floodway ที่จะทำจะเป็นทางด่วนน้ำแล้วมีถนนคู่ขนานเนี่ยต้องเวนคืนที่มหาศาลขนาดไหน
ครับ
ที่จะต้องเป็นพื้นที่รับน้ำต่างๆนานาและเขื่อนอะไรอีกเนี่ยโอ้โหมันกระทบชุมชนแง่ๆ
อืม อืมอืม
แล้วจะให้ชาวบ้านเขาตาปริบๆยอมเหรอ
อืม
ไม่มีทาง
ครับ ดูแต่มีแต่ปัญหาทั้งนั้น
แล้วมันพื้นที่กี่ล้านไร่อะ
ครับ
ที่จะต้องโดนผลกระทบ
อืม
เอาเฉพาะลุ่มเจ้าพระยานะลุ่มน้ำอื่นอีกโอ้โห
ครับ
แล้วมันจะ5 ปีเสร็จได้ไง ไม่มีทาง
แนวทางออกพอมีไหมครับพี่โก
มันผิดมาตั้งแต่ต้นไงตอนนี้มันก็จะกระทบกระแทกไปเรื่อยๆเนี่ยดันกันไปเนี่ยแล้วก็ ตอนนี้เราจะได้ยินคุณปลอดประสบมาพูดทำนองเหมือนว่าถ้า เราต้องการทำเพื่อประเทศชาติ
ครับ
เพื่อบูรณาการบริหารจัดการน้ำแต่ถ้าเกิดมีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยมาคัดค้านก็ต้องตอบคำถามประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศให้ได้ว่าคุณคัดค้านยังไงด้วยเหตุผลอะไรคุณถึงมาขวาง
อืม อืมอืม
อันนั้นก็จะละจับประชาชนส่วนใหญ่เป็นตัวประกันแล้ว
มัดมือไว้ ครับ
ซึ่งคุณก็ต้องดูต่อแล้วว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมว่านอกเหนือไปจากนี้ที่สำคัญที่สุดเราผมแตะไว้นิดเดียวคือไอ้พวก6บริษัทที่เข้าไปประมูลเนี่ย
ครับ
ผลการตัดสินที่จะออกมา final ในไม่ช้าไม่นานเนี่ยก็ยังจะถูกจับจ้องมองจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันอยู่
ครับ
เพราะว่าเขาก็พูดเปรยๆแล้วว่าถ้า 30% ของ 350,000 ล้านนี่ โอ้โหมหาศาลนะ
พี่กำลังจะหมายถึงว่าเงินทอนใช่ไหมครับ
แน่นอนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยิ่งมีซุ้มเสียงที่ตั้งข้อสังเกตเช่นทำไมกลุ่มเกาหลีถึงเต็งหาม
ครับ
ประสบการณ์โอเคไม่โอเคเพราะนั้น ไอ้ขั้นตอนพวกนี้ต่อให้ final มาแล้วก็อาจจะมีคนไปแซะอีกว่าเช่นกลุ่มที่ไม่ได้อกหักก็ร้อง
ครับ
ว่าเฮ้ยมันมีนอกมีในหรือเปล่ายังไง
อืม
ไอ้ขั้นตอนต่อให้ตัดสินแล้วเนี่ยก็จะถูกคัดค้านอะไรอีกหรือเปล่า
ครับ
มันเหนื่อยนะผมว่า
ใช่ครับ หลังจากนั้นอีกว่าแผนมันจะไปยังไงแล้วจะทำเสร็จไหม
มันก็เข้าข่าย
เจออะไรยังไงคืออีก
โรงพักเนี่ยเป็นกรณีตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุด โรงพักเนี่ยก็คือว่าระหว่างทางทำไปทำมาก็ทิ้งซากไว้
อืมอืม
แล้วก็ไม่รู้ไง
ครับ
จะไปจับมือใครดมผิดกันยังไงก็มันก็กลายเป็นซากไปแล้วเกิดความเสียหายไปแล้ว
ครับ ครับครับเราก็ต้องตามกันดูต่อนะครับว่าโครงการนี้จะออกมาเป็นรูปแบบไหนยังไงตอนหน้าเราจะตามกันในประเด็นไหนเราก็ต้อง
นะฮะ
ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วนะครับว่าคุณผู้ชมจะเขียนประเด็นอะไรส่งมาหาเรา
ครับ ก็มีคนถามมาเรื่องกรณีสองแบงค์รัฐที่ทะเลาะทะแล่อยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ อ่า ครับ
เรื่องอะไรล่ะไอแบงค์ใช่ไหมอิสลามนะฮะแล้วก็แบงค์
ไอแบงก์อิสลามแบงก์ครับ
SME ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นคือผมสรุปสั้นๆฟันธงง่ายๆสนองนโยบายนักการเมือง
ครับผม โอ้โห
จนวินาศ
ครับ
นะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่านักการเมืองปัจจุบันนะคือให้สืบย้อนอดีตไปเนี่ยก็ทุกยุคทุกสมัย
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าไปไล่เรียงดูเนี่ยไอ้กรณีของธนาคารสองแห่งเนี่ยเป็นกรณีตัวอย่างที่มันทำให้เราเห็นภูเขาน้ำยอดภูเขาน้ำแข็ง
อืม ครับ
แต่รัฐวิสาหกิจอีกมหาศาลที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนักการเมืองเข้าไปเนี่ย
อืมอืม
มันจะมาทำนองเดียวกันเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะ
ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ iBit Insight นะครับคุณผู้ชมสามารถฝากประเด็นคำถามถามพวกเรากันได้นะครับที่ ibizchannel.com นะครับหรือว่า Facebook นะครับ search คำว่ารัชพลนะครับทิ้งประเด็นคำถามมาถึงเราสองคนนะครับจะได้ทำกันบ้านแล้วก็มาตอบคำถามคุณผู้ชมกันนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนติดตามได้ใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ